แจ้งข่าวด่วนข่าวสารจากทางกระทรวงการคลังในเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทั้งรายเก่าและรายใหม่รวมถึงกำหนดการจ่ายเงินช่วยเหลือเดือนสุดท้ายซึ่งทางกระทรวงการคลังยืนยันว่ามีเงินเพียงพอแน่นอนสวัสดีค่ะพบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยนะคะสำหรับในคลิปนี้เราก็นำข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทั้งรายเก่าและรายใหม่ที่รอการเปิดลงทะเบียนนะคะนั่นก็คือทางกระทรวงการคลังได้มีการออกมาแจ้งข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องของเงินช่วยเหลือต่างๆในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่หลายๆคนเป็นกังวลนะคะเนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยสำหรับการเปิดให้ลงทะเบียนรอบใหม่นั้นถูกเลื่อนออกไปยังไม่มีกำหนดนะคะโดยทางกระทรวงการคลังก็มีการแจ้งว่าสำหรับการช่วยเหลือนะคะเงินที่ได้รับยังคงเพียงพอและจะมีการกำหนดจ่ายให้ถึงเดือนสุดท้ายตอนนี้ได้ถึงเดือนตุลาคม 2568 เพราะฉะนั้นคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรายเก่าอยู่นะคะยังไม่ต้องกังวลใจถึงแม้ว่าเขาจะยังไม่มีการเปิดให้ลงทะเบียนเราก็จะยังคงได้รับสิทธิ์เหมือนเดิมนะคะนั่นก็คือได้รับเงินในการรูดซื้อสินค้า300 บาทแล้วก็มีค่ารถค่าเดินทาง750 บาทค่าแก๊สหุงต้ม80 บาทต่อ3เดือนนะคะหรือว่าใครที่ไปขอสิทธิ์ในเรื่องของส่วนลดค่าน้ำค่าไฟก็จะไม่ถูกตัดสิทธิ์แต่อย่างใดนะคะและสำหรับคนไทยที่มีสิทธิ์ในโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี 2568 หลายๆคนก็กำลังติดตามข่าวสารนะคะวันนี้ก็มีข้อมูลมาอัปเดตล่าสุดเนื่องจากว่าทางกระทรวงการคลังยังไม่มีกำหนดการที่ชัดเจนในเรื่องของการเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจากเดิมที่กำหนดไว้ในช่วงปลายเดือนมีนาคมนะคะจากนั้นก็มีการแจ้งข่าวว่าช่วงต้นเดือนเมษายนจะมีการแถลงอย่างเป็นทางการในเรื่องของวันลงทะเบียนรวมถึงหลักเกณฑ์เงื่อนไขต่างๆแต่จนถึงวันนี้นะคะทางรัฐบาลก็ยังไม่มีความชัดเจนในเรื่องของวันที่จะเปิดให้ลงทะเบียนว่าเลื่อนออกไปจนถึงเมื่อไหร่วันนี้จึงมีความคืบหน้าในเรื่องของการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐโดยเฉพาะกลุ่มเก่า 14.5 ล้านคนนะคะตอนนี้ไม่ต้องกังวลใจจะยังคงได้รับสิทธิ์เหมือนเดิมทุกประการที่เคยได้รับอยู่ทุกเดือนรวมถึงกลุ่มผู้พิการที่ได้รับเงินสดเพิ่มอีก200 บาทสำหรับคนที่ผ่านเข้าร่วมโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็จะยังคงได้รับอยู่เหมือนเดิมเช่นเดิมเลยนะคะก็คือทั้งเดือนเนี่ยรวมแล้วสูงสุดจะรับอยู่ที่ 1,545 บาทซึ่งสำหรับความคืบหน้าล่าสุดรัฐบาลก็มีการวางแผนในการจ่ายเงินจำนวนนี้ให้กับกลุ่มผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรายเก่าไปจนถึงเดือนตุลาคม 2568 โดยได้กำหนดระยะเวลาในการลงทะเบียนที่มีการล่าช้าออกไปนะคะ นั่นก็คือนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังได้มีการออกมาเปิดเผยนะคะว่าสำหรับการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ อาจจะต้องมีการล่าช้าออกไปกว่ากำหนดเนื่องจากว่าในเรื่องของการจัดซื้อจัดจ้างผู้ที่จะมาพัฒนาระบบในการลงทะเบียนนั้นยังไม่เรียบร้อยแต่อย่างไรก็ตามนะคะก็จะต้องมีการดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในปีงบประมาณ 2568 นี้ก็คือไม่เกินเดือนตุลาคมนี้นั่นเองนะคะทางด้านคณะอนุกรรมการบริหารโครงการการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐก็จะมีการประชุมกันอีกครั้งหนึ่งเพื่อพิจารณาในเรื่องของคุณสมบัติหลักเกณฑ์และเงื่อนไขต่างๆซึ่งคาดว่าเราจะรู้รายละเอียดทั้งหมดภายในเดือนเมษายนนี้โดยเฉพาะในเรื่องของรายละเอียดเกี่ยวกับทรัพย์สินรายได้ต่างๆซึ่งเขาจะต้องมีการพิจารณาอย่างรอบคอบเนื่องจากว่าในรอบนี้นะคะเขาต้องการคนที่จนจริงๆเท่านั้นที่จะให้ผ่านเข้าร่วมโครงการคนที่ถือสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรายเดิมอยู่นะคะตรงนี้ไม่ต้องเปิดลงทะเบียนเดี๋ยวเขาจะนำรายชื่อของเราไปคัดกรองเองอีกครั้งหนึ่งส่วนผู้ที่จะมีสิทธิ์ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรายใหม่ซึ่งตอนนี้เขากำหนดเอาไว้อยู่ที่10ล้านคนนะคะถ้าหากว่ามีเงื่อนไขเข้าตามที่เขากำหนด10ล้านคนนี้ก็จะได้รับสิทธิ์ 1,545 บาทเหมือนกันกับกลุ่มเดิมที่ได้รับเงินอยู่ปัจจุบันนี้หรืออาจจะมีการเพิ่มเงินในเรื่องต่างๆให้นะคะเพราะว่าในส่วนของค่ารถค่าเดินทางเนี่ยบางคนบอกว่าไม่เคยได้ใช้เลยเขาก็อาจจะนำไปพิจารณาว่าจะนำตรงนี้เนี่ยมาเพิ่มในส่วนของวงเงินรูดซื้อสินค้าได้หรือเปล่านะคะโดยภายในเดือนเมษายนนี้คาดว่าน่าจะมีรายละเอียดต่างๆออกมานะคะทั้งรายเก่าแล้วก็รายใหม่แต่อย่างไรก็ตามรายเก่าไม่ต้องกังวลใจเพราะว่าจะยังคงได้รับเงินช่วยเหลือต่างๆเหมือนเดิมทุกประการตามที่เคยได้รับอยู่ในปัจจุบันนี้นั่นเองค่ะและสำหรับในคลิปนี้นายก็นำข่าวสารมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบหากใครมีข้อสงสัยอะไรคอมเมนต์สอบถามไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะ